ดุทุกแมตช์
By Kunsuk
เดือดทุกยก
Trying to fire back, but again he walks into more. But he did enough to get the count.
ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขาใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้นะครับ นักรักนักเลงนักลงทุน และจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังชั่งศึกมวยไทยพันธมิตร มวยพลิกวันจันทร์นะครับจะหยิบยกมาให้หน้าช่อง 2 คู่ครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์สมัครกันเข้ามาอัปเดตกันในกลุ่มนะครับ พวกผมเนี่ยเสิร์ฟทุกข้อมูลส่งทุกวงการการลงทุนครับ มีตัวเลือกที่หลากหลาย ได้เปรียบในการลงทุนนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ศึกมวยไทย7สีชี้มวยชอบก็ชอบมากๆเลยนะครับ มีได้มีโดนครับก็ตามตานะครับ ยังคงรักษามาตรฐานนะครับศึกมวยไทย7สีเป็นอีกหนึ่งรายการเก่งของพวกผมนะครับสำหรับพวกผมนะครับคำพูดอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่แนวทางมวยสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นจากข้อมูลหลังชั่ง พวกผมก็มีได้มีโดนครับ แต่หาเปอร์เซ็นต์ชนะมาแบ่งปันให้พี่น้องนะผู้ใหญ่ในกลุ่มได้ไปทำมาหากินกันครับ ประกอบการลงทุนนะครับ ส่วนมวยหูนะครับ เข้าฟังฟรีๆเลยนะครับ สมัครเข้ามาแล้ววันนี้เข้าฟังมวยหูกันฟรีๆนะครับ ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ ฟังบรรยากาศตัวเงินนะครับ หน้าเสือตัวเงิน และ special เลยนะครับ กลุ่ม VIP ชี้มวยชอบเนี่ยก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวย และยังไม่มีสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับ คลิกที่ลิงก์สมัครกันเข้ามาสมัครเข้ามาแล้ว วันนี้ท่านจะได้เสื้อชี้มวยชอบด้านหลังผมไปใส่เท่ๆกันเลยนะครับ ใส่แล้วแม่นธรรมชาติกันเลยนะครับ และท่านจะได้เข้ากลุ่ม VIP ชี้มวยชอบที่ส่งแนวทางทุกวงการครับ ไม่ว่าจะเป็นชี้ไก่ชนตัวชอบ ชี้วัวชนตัวชอบ ชี้มวยชอบซึ่งเป็นเมนหลักของผมนะครับ วิเคราะห์สรุปโมเมนตัมความน่าจะเป็นเนี่ย มวยภูทรมวยป่าตอง มวย LWC มวยรายการหลัก พวกผมส่งอัปเดตข้อมูล แนวทางหลังชั่งทุกรายการครับ วันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ออกตัวสุขขัง วัดดวงมรณัง เล่นมวยไม่ออก มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับ ด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบครับ ไม่มีเทวดาที่ไหนหรอกครับ ที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวเนี่ย แต่พวกผมหาเปอร์เซ็นต์การชนะมาแบ่งปันลงในกลุ่มนะครับ ได้ก็คือได้ครับ โดนก็คือโดนของมันโดนกันได้นะ พวกผมเนี่ยคำพูดอาจจะไม่สวยครับ ไม่ใช่นักวิจารณ์มืออาชีพ แล้วก็ไม่ใช่เซียนมวยในเวทีไม่ได้ไปบ่อยๆนะครับ นานๆจะไปที แต่ตัวเล่นทีมงานของผมเนี่ยเข้าทุกเวทีนะฝากไว้ด้วยนะครับทีมงานชี้มวยชอบเจอกันในกลุ่มนะครับวันนี้ไปกันที่ศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์นะครับ2คู่หน้าช่องสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบครับเบอร์1สอสละชีพจะพบกับ3ต่อสอบุรชัยในคู่รองนะครับคู่เอกก็จะเป็นเจ้าฉลามชนโหน่งบางทรายจะพบกับเจ้าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์นะครับไปดูกันที่คู่รองก่อนเลยครับคู่รองเบอร์1สอสละชีพจะพบกับ3ต่อเนี่ย ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเบอร์1ครับสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบข้อมูลมวยเบื้องต้นนะครับเป็นข้อมูลสากล ออกจากเวทีเดียวกันนะครับชัดเจนต้องเสานะเบอร์1เนี่ยอายุ17ปีครับส่วนสูงนี่167เลยเป็นคนอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับชกมาแล้วนี่ก็60ไฟนะทางด้านสไตล์การชกของเบอร์1นะครับตัวนี้เป็นมวยเข่าครับ เข่าอาชีพเลยหน้าบ้านนี้รับจ้างตีเข่าเลยแหละสำหรับเบอร์1นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกเจ้าพ่อกุมภกันจังหวัดสระบุรีนะครับวันนี้มาเป๊ะๆเลยครับ 112.8 ง่ายๆสบายๆครับไม่มีปัญหาครับสไตล์การชกของเบอร์1เนี่ยจะเป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องซ้ายทั้งแถบซ้ายทางเดียวไม่เกี่ยวกับใครเลยนะครับเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย IQ มวยมันดีนะครับสำหรับเบอร์1นะเข้าก่อนนี่ก็ออกตัวได้นะครับเจ้าซ้ายเมืองหินอ่อนนะรับฉายาจากชี้มวยชอบไปเลยครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติของเบอร์1นะครับไฟล่าสุดเบอร์1ก็ไปชนะเจ้าเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์มาได้นะครับในศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์ไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเจ้า3ต่อสบุรชัยนะครับ3ต่อตัวนี้เรียกได้ว่ามวยฝีมือครบเครื่องเลยอายุ19ปีครับส่วนสูงนี่168นะปั่นหัวตัวเท่าครับมวยคู่นี้ไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันมากครับเป็นคนอำเภอเถินครับจังหวัดลำปางนะชกมาแล้วนี่ก็60ไฟครับทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องซ้ายทั้งแถบเลยซ้ายเจอซ้ายซ้ายไหนจะดีกว่ากันครับไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกของ3ต่อครับสั้นๆง่ายๆเลยตัวนี้เป็นมวยครบเครื่องครับมวยฝีมือครับซ้ายจัดจ้านเลยจังหวะเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย IQ มวยเนี่ย ความเป็นมวยเนี่ยจะอยู่ที่3ต่อนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมจะอยู่ที่ทางด้านเจ้าเบอร์1นะครับวันนี้ เก๋าเจอเก๋าเก๋าไหนจะเก๋ากันครับซ้ายทั้งคู่เลยซ้ายทั้งแถบด้วยครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติของ3ต่อสบุรชัยนะครับไฟล่าสุดนี้ก็ไป โชว์ฟอร์มที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับไปชนะเจ้ากล้าศึกสอสมาคมมาได้เอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบสำหรับคู่นี้ครับชี้มวยชอบ คู่ที่1หน้าช่องครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเบอร์1สอสละชีพนะครับผมชอบเบอร์1นะครับผมมองว่าเบอร์1เนี่ยเร็วกว่า3ต่อ1กิ๊กครับ3ต่อเนี่ยออกจากออนแอนอรชอนไปหน่อยนึงก็ชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้เข้าตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบังนะครับเราไปต่อกันที่คู่เอกพระเอกนำรายการกันเลยครับ เจ้าฉลามชนโหน่งบางทรายจะพบกับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์ครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าฉลามชนกันก่อนเลยครับฉลามชนตัวนี้นะครับอายุ 15 ปีครับส่วนสูงนี่167นะเป็นคนอำเภอเมืองครับจังหวัดชลบุรีนะครับชกมาแล้วนี่ก็60 ไฟนะสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเลยซ้อมที่ค่ายโหน่งบางทรายชลบุรีครับวันนี้ลดไป1ปอนด์ครับสบายๆครับมวยชกกลางคืนไม่มีปัญหาครับสไตล์การชกของเจ้าฉลามชนเนี่ยเป็นมวยฝีมือเลยครับครบเครื่องต่อยขวาหนักขวาแรงเลยครับวงในไล่แขนดีครับศอกสวนแรงบูดุดันอันตรายครับหลักเหลี่ยมเชิงมวยสมองมวย IQ มวยเนี่ยฉลามชนครบเครื่องเลยครับเราไปดูกันที่ทางด้านสถิติของฉลามชนนะครับเรียกได้ว่าสวยสดงดงามครับสดจีเลยพี่จ๋า3ไฟหลังสุดเนี่ยไปชนะเจ้าบุตรีสอบุญมีฤทธิ์มานะครับไปชนะเจ้าไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนไฟล่าสุดนะครับไปเอาชนะเบอร์1สอสลัดชีพแบบเบียดเบียดเลยวันนี้ฉลามชนขออีก1ไฟได้ไหมครับเจ้าเพชรเมืองกันมีคำตอบครับไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์ตัวนี้หนักแรงครับไปดูกันที่ทางด้านประวัติคร่าวๆของเพชรเมืองกันนะครับอายุ 18 ปีเลยส่วนสูงนี่160ครับเรียกได้ว่าเสือตันขยำตีนะครับเป็นคนอำเภอกันทรลักษ์ครับจังหวัดศรีสะเกษนะชกมาแล้วนี่ก็50 ไฟครับทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยบูครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะวันนี้ลดไป 0.2 ปอนด์ครับสไตล์การชกของเจ้าเพชรเมืองกันเนี่ย หนักแรงครับหมัดหนักหมัดแรงเลยสำหรับเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์นะครับมวยคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะสำหรับมวยคู่นี้สำหรับคู่นี้นะครับเพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับเจ้าฉลามชนไปเอาชนะเจ้าเบอร์1สอสละชีพเบอร์1ไปเอาชนะเจ้า เพชรเมืองกันช5พยัคฆ์มาได้นะครับไฟล่าสุดเพชรเมืองกันก็ไปแพ้เบอร์1สอสละชีพในศึกมวยไทยพันธมิตรมวยพลิกวันจันทร์เอาละสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบเลยสรุปมาให้แล้วชี้มวยชอบ คู่ที่2หน้าช่องครับคู่เอกพระเอกนำรายการช่วงที่1คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าฉลามชนโหน่งบางทรายนะครับน็อกได้ก็ให้เขากินไปนะสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้ว2คู่หน้าช่องครับส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับก็คลิกเข้ามาอัปเดตกันในกลุ่มนะครับสมัครกันเข้ามาอัปเดตในกลุ่มฟรีๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ2คู่หน้าช่องคู่ที่1นะครับไปที่ทางด้านเบอร์1สอสลัดชีพเข้าก่อนเลยเบอร์1เนี่ยคู่ที่2นะครับไปที่ทางด้านเจ้าฉลามชนโหน่งบางทรายน็อกได้ก็ให้เขากินไปนะครับยก4เรื่องเงียบครับ1 2 3เนี่ยมีโต้มีเถียงแน่นอนสำหรับเพชรเมืองกันนะครับขอแค่ฉลามชนอย่าไปหล่นอย่าไปร่วงก่อน1 2 3เนี่ย แบเบอร์ครับส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับอีก6คู่ก็เข้าไปอัปเดตกันในกลุ่มนะครับเจอกันในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสมัครเข้ามาวันนี้รับฟรีๆเลยเสื้อชี้มวยชอบเอาไปใส่กันนะครับเสื้อผ้าเกรดไมโครพรีเมียมส่งให้นะผู้ใหญ่เพื่อจะมี V2 ครับ V1 นี่ใกล้จะทยอยหมดแล้วนะครับ V2 ถ้า V1 หมดเร็วชี้มวยชอบก็มีกำลังใจในการออกแบบเสื้อนะครับ V2 ของมาดูกันได้เร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รักกันชอบกันสนับสนุนกันนะครับ ฝากวัยรุ่นทำมวย ชี้มวยชอบครับคำพูดอาจจะไม่สวยครับ แต่แนวทางมวยชุดวิเคราะห์ ชุดความคิดของพวกผมเนี่ยก็คมพอวัดได้ครับสำหรับวันนี้นะครับ ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณัง เล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังค์กันแน่นอน ด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบครับ อย่าแช่อย่าฝัง ถ้าแช่ถ้าฝังเนี่ยได้ควักตังค์กันแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปสวัสดีครับ